เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
อ่าพี่มาชำระภาษีอะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเชิญห้องกองคลังเลยค่ะ ทางนี้ค่ะ
แอนอันนี้พี่ประกาศเป็นพี่สาวพี่เอง
จ้า
ได้ค่ะ
ฝากดูแลด้วยนะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
พอดีพี่
เชิญนั่งเลยค่ะ
ค่ะพอดีพี่ได้รับหนังสือแจ้งเตือนให้มาชำระภาษีป้ายอะค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวตรวจสอบยอดให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ของพี่ค่ะยอดอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะคะ
ทำไมแพงจังอะคะ
ของพี่เป็นภาษีป้ายประเภทสามค่ะประเภทสามนี่ก็คืออัตราภาษีจะค่อนข้างสูงหน่อยค่ะ
อืมทำไงถึงจะถูกลงอะคะ
แนะนำนะคะให้พี่เนี่ยนะคะตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษล้วนพี่ไปเพิ่มภาษาไทยข้างบนนะมันก็จะกลายเป็นป้ายประเภทสองอัตราภาษีก็จะถูกลงค่ะถูกลงเกือบครึ่งเลยนะคะ
งั้นพี่ไปเอาลงเลยได้ไหมคะไปเพิ่มเป็นภาษาไทยเลยไหมคะได้ไหมคะ
อ่าอันนี้ที่แนะนำไปสำหรับปีหน้านะคะพี่อ่าสำหรับปีนี้เนี่ยพี่ต้องจ่ายหนึ่งหมื่นบาทค่ะตามข้อเท็จจริงนะคะ
อืมอ่าพี่ผ่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้องทำเรื่องผ่อนให้แล้วกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะพี่
พี่สงสัยว่าทำไมภาษีพี่ถึงได้แพงขนาดนี้คะน้อง พี่รบกวนน้องช่วยตรวจสอบให้พี่หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
พี่อะเป็นเพื่อนกับท่านนายกนะคะ สนิทกันมากด้วย
ค่ะ ค่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวแอนตรวจสอบข้อมูลให้ค่ะ
ท่านนายกดูแลพี่ตลอดนะคะ ทำไมมันถึงได้แพงขนาดนี้ อย่าให้พี่ต้องได้บอกนายกนะคะน้อง
พี่คะแอนตรวจสอบข้อมูลแล้วนะคะเราได้ทำตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นเอ่อถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งของพี่เนี่ยเนื่องจากเป็นที่ดินว่างต่อเนื่องสามปีติดต่อกันค่ะปีนี้เนี่ยพี่จะต้องนะคะชำระในอัตราภาษีจากเดิมชำระอยู่ ศูนย์จุดสาม ค่ะปีนี้จะต้องชำระ ศูนย์จุดหก ค่ะถูกต้องแล้วนะคะ
อ๋อ มันขึ้นเท่าตัวเลยใช่ไหมคะน้อง
ใช่ค่ะ
ถึงว่าทำไมภาษีพี่ถึงได้แพงขนาดนี้
ค่ะถ้ายังไงแนะนำนะคะปีหน้าค่ะพี่รีบไปปรับนะคะปรับพื้นที่อาจจะเป็นปลูกบ้านอาศัยเองหรือว่าเอ่อพี่ทำเกษตรก็ได้ค่ะเรทอัตราภาษีก็จะลดลงนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นยังไงก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยแนะนำให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ผอขอชื่นชมค่ะที่น้องแอนน่ะยึดมั่นความถูกต้องนะคะตามระเบียบและเรายังใช้หลักในความอ่อนน้อมถ่อมตนสามารถอธิบายให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจแล้วก็เกิดความพึงพอใจตรงนี้ได้อีกทั้งเรายังอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเสียภาษีได้อีกด้วยผอขอชื่นชมจริงๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ